ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ตอน เลขรหัสชีวิตกับเจ๊ติ๋ว ในคลิปนี้ทางช่องจะขอพาท่านไปรับฟังการสนทนา ระหว่างผมกับเจ๊ติ๋วที่ครั้งหนึ่งเจ๊ติ๋วได้เคยติดตามรับใช้หลวงปู่สวงและหลวงปู่สวงเรียกว่าลูกสาว จากที่ทางช่องได้ทราบข่าวมาว่าท่านไม่ค่อยสบายก็เลยไปถามท่านถึงอาการ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทางช่องไม่ได้ชี้นำและไม่ได้หวังให้ท่านเชื่อในการเปลี่ยนรหัสเลขชีวิต แค่ให้ท่านฟังเป็นแนวทาง และใช้วิจารณญาณในการรับฟังเท่านั้น เรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ
จ้าว่าไง
จ้า อ่าเป็นไงสุขภาพเป็นไงดีไหม
โอ้ สองเดือนแล้วเพิ่งเพิ่งเดินกระเพกกระเพกเส้นเข้าเส้นจมเส้นพลิกไปหาหมอจนทำสารพัดอย่าง
เหรอ บ้านเดินล้มล้มหรือไงถึงเส้นพลิก
ไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรเลยสอยมะม่วงพอทีนี้ก็เอาขาไปเหยียบไอ้
เหรอ เออ
ไอ้นั่นเหยียบกระไดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็เหยียบรั้ว
เออ
มันคือจะเส้น มันมันจะยังไงก็ไม่รู้
อ๋อ มันไป
พอเป็นก็ไปหาหมอลูกชายไปหาหมอจีนอยู่ศรีสะเกษจักไฟเผาเข็มสักน้ำมันจักเอาอะไรต่ออะไรทำเราจนโอ้ยเอาเลือดออกห้าถ้วยหัวเขาอ่ะ
เอ้ยอะไรเอาเลือดออก
เขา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 มีสูญญากาศดูดเลือดไงที่หัวเขา
อ๋อไอ้แก้วครอบแก้ว
เขา อืมนั่นแหละทีนี้ก็ดูดดูดใช่ไหม
อ่า
มันก็ไม่ดียิ่งร้ายยิ่งยิ่งหนักกว่าเก่าอีกเดินไม่ได้ต้องประคองต้องเอากันลุกเช็ดตัวเช็ดอะไรนอนกับที่เลย
อืม อ้าว อ้าว เออ
อืม โอ้ยิ่งไปใหญ่เลยเพราะอะไรรู้ไหมการไป
อืมอืม
การไปแทนที่จะเข้าห้องพระก่อนทุกครั้งเลยถ้ามึงไม่รู้เรื่องมึงต้องเจ็บหนัก
ทำไมอ่ะ
ไปถอนฟันเหมือนกัน อยู่ๆลูกชายมาเอาแม่ไปปวดฟันไปถอนฟันปุ๊บปั๊บถอนสามสี่คนก็ไม่ออกจนปากเบี้ยว
เออ อ้าว
พอพอบอกว่าเดี๋ยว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 พอรู้เรารู้สึกตัวเนาะ เข้าพรรษาปฏิบัติธรรมเสื้อขาวหน้าไปอ่ะ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเรารู้ตัวปุ๊บฟันกรามหักทั้งสี่ซี่เลยฟันสองข้างสี่ซี่ฟันกรามอ่ะหักคาเลยผ่าเหงือกโอ้ย
อ้าว โอ้
ร้องไห้จนว่าเป็นบ้าเป็นเบนเลยเขาขอโทษบ่ได้บอก
อืม
ทำอะไรก็แล้วแต่พี่เป็นคนอย่างนี้ถ้าทำโดยพลการเคยตาบอดสดๆก็ตาบอดมาแล้ว ไม่ได้เลย
เออ
ปูปูในร่างพี่เนี่ย ผิดนิดเดียวก็เอาเลย อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไปเลยไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวมาทำขอขมาสั่งใบสิงใบสีอะไรต่ออะไร
เออ
ตอนนี้ตอนนี้ก็พ่อก็ย่องไปแย่งแต่กินยาแก้ปวดตลอดเพราะว่า ไปนวดไปอบไปพอกสารพัดอย่าง
อืม
ปล่อยปลาปล่อยหอยปล่อยสารพัดปล่อยทำหมดก็ขอขมาเนาะว่า
โอ้
มันยังไงล่ะลูกลูกมารับก็ไปเลยนี่เนี่ยทุกทีเลยทำอะไรแล้วแต่ถ้าไม่ได้บอกกับมึงต้องเตรียมรับเลยลูกศิษย์ก็มาจากสุรินทร์เนาะมันมาเห็นอาจารย์นอนอยู่มันมาเปลี่ยนชื่อกันนะเนาะพวกแกไม่ไม่มาอุ้มฉันลุกนั่งฉันก็ไม่ลุกฉันไม่ได้ทำอะไรให้พวกแกหรอกบางนี้
เออ
<laughs> มันหัวเราะ อุ้มช่วยกันอุ้มอาจารย์นั่ง <laughs> ตัวแข็งขาแข็งทื่อมันงอไม่ได้เนาะ คำจะตายเนี่ยบอกว่าสองเดือนสองเดือนกว่าๆแล้วนะ ไอ้ที่ขาเดินไม่ได้ไปไหนไม่ได้ต้องหามกันต้องประคองกันเนี่ยน้องนุ่งมาจากกรุงเทพมาจากโคราชมากันหลายคนเนาะ
อืม อืม
มันก็ต้องมาประคองพี่สาวลูก <laughs> มาเยี่ยม
ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นพอเดินได้แล้วจะมาลูกศิษย์หัวเราะเนาะโอ้ยตอนมาใหม่ๆอาจารย์
เออ
<laughs> อาจารย์ต้องประคองลุกขึ้นนั่งขาแข็งทื่อ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยมันมัน
อืม
มันมันไม่น่าเชื่อซึ่งซึ่งเอ็นพลิกแค่นี้มันไม่น่าเชื่อใครๆก็อัศจรรย์เรารู้เรารู้รู้อะไรเราก็รู้ในตัวเรานี่แหละว่าการทำผิดท่านทุกทีเลยนะ
อืม อืม
ตาบอดสุดๆก็ตาบอดมาแล้วอ่ะอืมครึ่งชั่วโมงโอ้ให้ลูกมาเอาแม่ไปผ่าตาตาบอดเออ
อืม จ้ะ สาเหตุจากอะไรนะเราเริ่มเริ่มอ่ะ
ก็บอก เราไม่บอกไม่เข้าห้องพระเพราะไม่ได้เลยนะพี่นี่ลงจากเครื่องบินมาก็ต้องวิ่งเข้าห้องพระก่อนนะมาถึงแล้วเด็ดปูขาอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะเราไปรับเป็นเรื่องเป็นราวสวมเศียรสวมนายหูน้าไม่ได้รับเป็นเล่น
อืม
โอ้ยรักษาไม่หายจนกี่ปีกี่ชาติผัวกับพ่อพารักษาไป ทุบ
อืม
ไปหาหมอไหนก็ไปทุบแต่ไอ้ตู้ยาเขามันปวดมันบีบ
เหรอ
มัวแต่สันนิษฐานอยู่กูปวดจะตายหาทุบแม่งตู้ยาหมดตอนไหนเขาก็ไม่อยากให้ยายนี่เข้าหา <laughs> ไป
<laughs>
เออก็รักษาไม่ได้
อืม
สุดท้ายผัวก็ปล่อยให้นอนเลยนอนอยู่ห้าวันติดกันไม่ได้ลุกเลยพอไปรับเป็นรับร่างน้องชายมาบอกให้รับกับแม่มาอยู่กันทะลักเขาดังๆเลย
เหรอ อืม
เป็นเรื่องเลยนะหมดเป็นแสนเลยนะสวมเศียรรับเป็นเศียรเนี่ยโอ้ยเขาทักยังไปตบาดเขาแวดแวดแวดอีก
โอ้ อืม
ไม่เชื่อใช่ไหมลูกไม่เชื่อใช่ไหมมันสุกงอมแล้วพ่อแม่เลี้ยงมาก็ลำบากนะ
อืม
เงินสิบสองคนน่ะเอาเงินมารักษาแต่คนคนนี้
อืม
เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยคนมาตั้งแต่ยังเล็กเออเป็นอย่างนี้ในความพี่เป็นคนพามาเห็นไหมล่ะพูดจากับมนุษย์มนาเป็นเหมือนเขาไหมล่ะ
เหรอ ใช่ ใช่ใช่
มันไม่เหมือนมนุษย์มนาไปไหนก็แล้วแต่กูไม่ยีละใคร <laughs> กูไม่สนใคร
อืม
<laughs> อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นบ้าผ่าหมากไปตั้งไหนก็ไปเที่ยวผิดหูกูตอบแม่งกูตีแม่งเลยอย่างเงี้ยวิ่งเข้าไปใส่เลย
อืม
เป็นบ้านะวะเพราะมันมันบีบซะจนเราเป็นบ้าเลยนะอุ้ย
อืม เออ
ทรมานมากเลยไปรับเป็นเรื่องนะเลี้ยงพงเลี้ยงพระสวมเศียรค่าครับครูหมดเป็นแสนๆน่ะคิดดูซิก่อนจะแม่เป็นคน้ได้ยังดีตัวนี่แต่ก่อนไม่ได้เลยนะผัวกับลูกวันโกนวันพระต้องเอาลูกหนีเลยนะพ่อมันก็โดนตี
โอ เออ เหรอ
ตีลูกหางกระเบนเลยพ่อต้องเอาหลังรับมันอุ้ยใครเอาไม่อยู่หรอกลูกน้องสี่ห้าคนเนี่ยเอาไม่อยู่เลยแหละพอรับแล้วก็เออดีขึ้นขนาดดีขึ้นนั่นเองยังโดนหมด
อืม อืม อืม
<laughs>
<chuckles> อืม
เนี่ยทุกทีเลยไปโดยพนักการไม่ได้ต้องบอกเป็นเรื่องเป็นราว
เหรอ เวลาบอกบอกยังไงอ่ะ
ก็บอกเสด็จปู่ขาลูกจะไปทำตรงนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้พอไปขึ้นเตียงเขาก็ต้องบอกอีกทีนึงว่าขอให้เขายกมือไหว้ไหว้ปู่เออเขายกมือไหว้ปู่ร่างเราเราก็ยกมือไหว้บอกขออนุญาตต้องถอยออกก่อนนะเสด็จปู่ขาถอยออกร่างจะทำพิธีรักษาอย่างนั้นอย่างนี้ก็บอกทุกครั้งหมอก็ต้องทำตามเรานะคุณหมอใหญ่ยังยังยกมือไหว้ตามเราว่าถ้างั้นไม่ได้ฉีดยาลูกชายฉีดยายังไม่เข้าเลย
เสด็จปู่อะไรอ่ะ
พ่อขุนผาเมืองนักเลงไหมถามแน่
พ่อขุนผาเมืองเหรอ
เอ้ยเข้ามานี่แม่อุมาเป็นอาจารย์ยังต้องแต่งขันไหว้ลูกศิษย์พ่อขุนผาเมืองมาเลาะใจร้อนเมื่อเศรษฐีเมืองอุขันที่เข้าเฝ้าแต่ละคนนี่เขากลัวจะตาย
อืม เออ
โอ้ยเฮียนรับใหม่ๆเนี่ยให้หวยจับบางเลยคุณอริชัยเอ้ยจะบอกว่า
เหรอ
ใครก็มาเอาที่นี่รับใหม่ๆโอ้ยให้หวย
กี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ยผ่านมาเนี่ย
อายุสามสิบหกปีรับล่ะก่อนจะรับก็ทรมานจนโอ้ยเป็นเข้ามาตั้งแต่อายุ
เหรอ
อยู่มสองน่ะเกณฑ์เรียนจบมสองก็ป่วยอยู่สี่ปีห้าปีเนาะป่วย
อ้าว
พ่อแม่ก็หาแต่หมอฮะ
ปู่เจอปู่ยังอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ใครจะไปรู้แล้วก็มีแต่ป่วยอย่างนี้แหละป่วยมากก็ไปผูกคอตายเออป่วยมากหลายรำคาญ
แล้วเจอหลวงปู่สวงตอนไหนอ่ะ
ยัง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 โอ้ยตอนอายุนี่แหละสามสิบกว่าที่ย้ายมาจากโคราชแต่ก่อนไปอยู่โคราชเนาะไปอยู่โคราช
เหรอ เหรอ อ๋อ
ผัวไปดำรงตำแหน่งอยู่โคราชที่แล้วกลับกลับมานี่หรอกลับมาจากโคราชอายุสามสิบหกแล้ว ก็
อืม
ยังมาเป็นบ้าเป็นบอเป็นโบเป็นบ้าอยู่นี่แหละกว่าจะได้รับพอรับแล้วมันก็รู้เลยทีนี้แต่ก่อนเฮ้ยมันพูดเรื่องหลวงปู่สวงบ้ากูไม่พูดด้วยหรอกพอรับแล้วก็ถึงเป็นอย่างนี้เออพอรับแล้วถึงถึงอยากไปหาท่านไง
อ้าว เหรอ เหรอ อืม อื
นั่นแหละ
ม
มันทานไปหมดเลยนะ ไปไปอุบลกับไปท้าตีพระ
เออ อ้าว
ถอดผ้าสบงออก ถอดผ้าสบงออกพูดจาไม่รู้เรื่องพระก็ท้าตีพระเลยถอดผ้าสบงออกมาตีในผ้าเหลืองโอ้ยมันเขาบีบเราอะ
อืม
บีบหัวสมองเรานี่เหมือนเอาครีมคีบเลยนะมันปวด
เหรอ
กินยาเป็นกระปุกกระปุกยาแค่ปวดนี่เป็นกระปุกจนอาน่ะร้องเลยเทเป็นใส่ปากเลยเป็นกระปุกเลยก็ไม่หาย
โอ้โห
ไม่มีทางรักษาอุ้ยพี่เป็นบ้า
อืม อ่าแล้วไปเจอปู่แล้วมันหายหรือไง
เออพอรับก่อนรับก่อนถึงจะเจอปู่
อ๋อ อ๋อ
เออรับร่างรับอะไรเรียบร้อยก่อนถึงเป็นผู้เป็นคน
เออ อืม
ถึงได้ไปเจอปู่นี่เราไปหาเจอปู่ก็ยังไปตีปู่อยู่เห็นไหมล่ะใครก็กล้าใครเขากล้าในโลกนี้อ่ะ
อ๋อ อืม
นี่ตีปู่ลากขามาฟันขาทิ้งแกก็ทวีมันเธอเบี้ยด่าแล้ว
อืม <chuckles>
อ่าจะฟันขาทิ้งออกไปหาเมื่อไหร่ก็ไม่เจอยังไม่ยังไม่ดีเท่าไหร่
เอาไป ตีปู่เรื่องอะไร
มันใช่มันใช่มันใช่นั่งแก้ผ้าแก้ผ่อนคนนั่งดูหำยานเต๊เสถอนเส้นกอง
เหรอ
เขาก็นั่งดูเนาะเออถอนพี่ก็เก็บเอาทีพอไปถึงปุ๊บกับพ่อเอาไว้ให้ลูกเลยเออขึ้นมาไอ้เส้นอันขนน่ะ
เออ
นั่งถอนคนกรุงเทพท่านไม่เป็นท่านไม่เหมือนมนุษย์นะทานนั่งแก้ผ้านะ
เออ่ เออ
ขนาดมาจาก เออเจ้าอาวาสอยู่ขู่ขันเนี่ย
อืม
เจ้าคณะตำบลอยู่ขันนี่พาไปเอาสังฆทงสังฆทานแห่กันไปท่านนั่งแก้ผ้าหันหลังให้นะท่านไม่สนนะ
อืม อืม อืม
เออ มีพี่นี่ที่รู้ไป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 เก็บไปฉีกใบตองมาให้หน่อยไปฉีกใบตองมาให้หน่อยก็รู้ทุกครั้งเลยถ้าพ่อพ่อหันหลังปุ๊บนี่เรารู้เลยว่า
เออ
ถ้าไม่เอาขันห้าเข้าหามึงอย่าหวังว่ากูจะหันหน้ามา พี่ให้เขาวิ่งฉีกใบตองด่วนเลยเลยต้องทำขันห้าถึงจะหันหน้ามาแล้วก็ยื่นมือรับขันห้านั่นแหละ
อ๋อ อืม อืม
พี่พี่แค่นั้นแหละรู้ที่ทำถูกทำได้อืมถึงว่ามันมันเป็นคนไม่ค่อยพอดีมันมันไปไหนก็แล้วแต่กับมนุษย์นี่จะใหญ่จะโตมาแค่ไหนกูตีละกูไม่สนกูไม่เคยแคร์ใครทั้งนั้นเออเป็นอย่างนี้มันเป็นคล้ายๆกับคนมันบ้าไปค่อนคนแล้ว <laughs> เออว่าแต่เขาขอแต่แต่เรื่องเขาขอมาอะไรเครื่องไม้เครื่องมือนี่ให้นะ
อืม อืม อืม
พวกไอ้พวกเก็บศพเก็บอะไรนี่คุณนายคุณนายผิวขอแน่
เออ อ๋อ อืมอืมอืม
อืมค่ะเครื่องมือเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่มึงเอาเท่าไหร่มึงบอกมาเลยให้จนเขาบอกพอแล้วบนตัวโอ้โหถูกจะหวยกับพ่อเนาะพ่ออยู่เนี่ยเนาะถูกหวยมาก็ทำบุญทำทานอย่างเดียวงวดที่แล้วเขาให้ศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดห้าสองห้า
อืม อืม ฮะ อืม
เขาก็เลยบอกว่าอย่าไปเล่นตัวอื่นให้มันเสียเวลาใส่ไปเลยสองห้าเพราะงวดที่แล้วว่าให้สามศูนย์ สามศูนย์ข้างล่างแล้วก็ให้แปดมันออกแปดอะไรงวดที่แล้วให้เขาให้ตรงอ่ะ
อืม เหรอ
พอมาถึงเราเราได้ปุ๊บเราก็โทรบอกทุกคนเลยลูกศิษย์ลูกหา
อืม
เออ ศูนย์ห้าไม่ต้องซื้อหนึ่งห้าไม่ต้องซื้อมันให้ศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดห้ามันบอกไม่ต้องเสียเวลาซื้อหลายตัวหรอก
อืม อืม
ซัดเลยสองห้าอยากรวยเท่าไหร่ไปโอ้ยเราก็บอกทุกคนเขาก็เลยถึงบอกว่าโอ้ยก็บอกอาจารย์บอกว่าให้ซัดศูนย์ห้าเอ้ยหนึ่งห้าเอ้ยสองห้า
เออ
ศูนย์ห้าไม่ต้องซื้อหนึ่งห้าไม่ <laughs> โอ้ยพากันเสีย
แล้วออกสองอ่ะ ออกสองห้าเหรอ
มันออกศูนย์ห้าไง
อ้าว
มันออกหกศูนย์ห้าเออหกศูนย์ห้านั่น
อืม อืม
เราบอกไม่ต้องซื้อก็ก็อาจารย์เขาบอกงี้เนาะเราก็ว่าตามเนาะ
อืมอืม
ไปพากันเสียมาเขาก็ไลน์มาไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ไม่เป็นไรงวดหน้าใหม่งวดนี้กูไม่บอกหัวบอกเลยพามือเสีย
<laughs> <chuckles>
<laughs>
แสดงว่าอาการดีขึ้นนะเสียงใสชัดเลยเนี่ยเออ
เมื่อวานนี้เดินได้ไปหาลูกศิษย์เลยไปหาลูกศิษย์เขาเปลี่ยนชื่อไปเขาถูกรางวัลที่สี่ได้แปดหมื่นเขาดีใจก็รีบเอาเงินมาถวายเราเนาะ
อืม อืม
โอ้ยอาจารย์อาจารย์แม่อาจารย์แม่ลูกศิษย์ถูกไอ้ลอตเตอรี่เอาทิ้งแล้วขยำทิ้งแล้วดิโอ้ยไปดูอีกก่อนหน้ามานะเขามาเปลี่ยนชื่อไงทั้งผัวทั้งเมียเขาถูกคนหลอกชีวิตนี้มีแต่สี่ห้าแสนก็หลอกเอาไปหมดพอมาหาเราเราทายเป๊ะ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 ไง
อืม อ๋อ อืม
นั่นแหละพอเปลี่ยนปุ๊บโอ้โหแค่งวดแรกก็ถูกทั้งบนทั้งล่างงวดที่สองก็ถูกรางวัลที่สี่อ่ะ
อืม อ๋อ ตอนนี้เจ๊ติ๋วก็รับเปลี่ยนชื่อให้เขาเป็นสิริมงคลหรือไงใช่ไหม
โอ้ยที่ที่ได้มาเบอร์มาจากคุณรู้ไหมเหลืออีกแค่สองคนมั้งยาวเหยียดนะ
อ่า เหรอ
ทายหมดเลยทายถูกหมดเปลี่ยนทุกคนมาจากกาญจนบุรีก็
อืม
ถามว่าเอาเอาเบอร์โทรศัพท์จากไหนจากคุณอริชัยคุณอริชัยกาญจนบุรีมานอนทำอยู่ที่นี่
อ่า <laughs> ในคลิปนี้ในคลิปนี้ออกไปเดี๋ยวคนโทรมาอยู่ไม่ติดบ้านเนี่ย
อืม เออ
<chuckles> เจ๊ติ๋วบอกบอกเลขโทรศัพท์อีกทีหนึ่งอ่ะ
อ่ะ เรียกพี่บอก
เออใช่อืม
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
สามสามห้าห้า
สามสามห้าห้าถ้าใครมีปัญหา ติดขัดในชีวิตเอออาจจะเป็นเพราะว่าชื่อลองให้เจ๊ติ๋วลองลองเปลี่ยนชื่อให้ดูว่ามัน
ไม่อาจจะเป็นหรอก
อืม
คุณจงเชื่อเลยว่า
อ่า
คุณมีร้อยล้านพันล้านก็ตามพี่บอกเลยว่าถ้ารหัสคุณไม่ดีวันหนึ่งคุณหมดจนได้มันอยู่ที่ตัวเลขทั้งนั้นแหละตัวเลขทั้งนั้นถึงบอกมาหาพี่นี่แต่ละคนแต่ละคนนี่ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรบอกว่า
อืม อืม อืม
บอกแล้วถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนชีวิตได้
รหัสของตัวเลข อาจจะ อาจจะนะครับที่จะพลิกอะไรก็ได้ แต่ไม่แน่เสมอไป ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ท่านพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ท่านบอกเลยว่ามาจากทางช่อง ให้เจ๊ติ๋วอนุเคราะห์ให้หน่อย อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ